สิบหกครับมาเลยครับเตรียมตัวครับ เขาบอกว่า พาราโบลารูปหนึ่งมีแกนสมมาตรทับแกนอะไรครับ แกน y ขีดเส้นใต้แกนสมมาตรทับแกน y ใครจำได้ไหมว่าแกนสมมาตรมันแบ่งอะไร แบ่งครึ่งทับแกน y ก็คืออยู่บนแกน y แสดงว่ามันเป็นพาราโบลาแบบไหน แบบหงายคว่ำหรือเป็นซ้ายขวา
ซ้ายขวา
อ่าซ้ายขวาเงยหน้า แกนสมมาตรเป็นยังไง แนวนอนอ่าทับแกน y กูจะทับยังไงวะเนี่ยนี่มันทับแกน x แสดงว่ามันต้องเป็นหงายกับอะไร คว่ำแต่เรายังบอกไม่ได้ เพราะเขาบอกว่าผ่านจุดปลายของเส้นตรงขีดคำว่าผ่านจุดปลาย พี่ถามหน่อยเส้นตรงมีจุดปลายไหม ไม่มีเพราะ มันไปเรื่อย หลายคนก็เลยงงว่าอ้าวพี่ไอหาละเส้นมันอย่างเงี้ยแล้วมันตรงไหนจุดปลายวะไม่รู้ พี่บอกเลยพี่ไม่รู้ แต่เขาบอกว่าเมื่ออะไรพูด
เมื่อ x สอดคล้องกับสม
สอดคล้องกับสมการข้างล่างแปลว่าก่อนจะรู้จุดปลายต้องทำยังไงสมการข้างล่างก่อน
หาสมการ จัดรูปจัดรูป
ต้องแก้ให้เสร็จก่อนแล้วมาดูสมการข้างล่าง เอาพร้อมหนึ่งสองสามลุด x กำลังสองลบ x บวกกับ f สามลบ x f แล้วก็ลบกับ f x ลบสาม เท่ากับศูนย์เอาพร้อมไงนะ รู้จักหน้าตาน้องแล้วไม่อยากจะคุยอะไรเยอะ เอาพร้อมมาดู มีอะไรจะพูดเกี่ยวกับสมการนี้ ฆ่ากูเหอะเอาโอเคมีสติ เห็นก้อนแรกสุดไหม ไอเนี่ยมันคือใคร f x อ่าแสดงว่าเริ่มต้นดีอย่างนี้ค่อยคุยกันรู้เรื่องเลยเออถ้าอย่างเงี้ยได้ f x ค่อยไปกันต่อทีนี้ปัญหาคือ f มันเยอะไหม เยอะเออ รู้ไหมตอนเนี้ยมันจะมีอยู่สองประเภทคือหนึ่งพวกเสียสติไม่ทำเลยเหี้ย ขนาด f สองสามอันเนี่ยยังไม่เยอะ f สองอ่ะ คนมีสติอย่างพี่บอกตัวเองอุ๊ย มองให้ดีปัญหาที่อยู่ข้างหน้ามันต้องมีอะไรซ่อนอยู่แล้วพี่ก็เจอ f สองอะไร สองก้อนใหญ่ๆบวกกันได้อะไรศูนย์โอ้โหปริศนานี้ พี่ว่าพี่เข้าใจแล้วล่ะ ยังไม่เข้าใจฮะ มึงลองนึกดูนะแอปมันมีค่าเป็นอะไร และการที่มันจะบวกกันได้ศูนย์ มันมีอยู่กรณีเดียว มันต้องเป็นศูนย์ทั้งคู่เพราะถ้าคนหนึ่งไปบวกเป็นลบมันเป็นไม่ได้ใช่ไหม แสดงว่าปริศนาเนี่ยแม่งจับแอปในเนี่ยเป็นศูนย์เว้ยพร้อมกันทั้งคู่จบครับ แยกคิดสองอัน แม่งแบบโอ้โหมันเจ๋งมากเลยนะข้อนี้ถ้าทางขวาเป็นเลขเจ็ดอะพ่อมึงตายยาวเลยข้อนี้ กูบอกเลยถ้าแม่งเป็นเจ็ดอะพ่อมึงตายยาวเลยอะ คือถ้ามันไม่ใช่เลขเลขเลขศูนย์เนี่ยข้อนี้แม่งเหนื่อย แต่ข้อนี้มันช่วยเองมากเลยอะ เพราะมันต้องการให้เองอะรวมกันเป็นเลขศูนย์ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นกับกรณีที่เป็นแอปบวกแอปเข้าใจไหม จำไว้นะแอปบวกพูดตามพี่แอปบวกแอป จะได้ศูนย์เมื่อทุกแอปเป็นศูนย์ มันจะเป็นกรณีเดียวในโลกเพราะว่าไม่มีทางเป็นกรณีอื่นอยู่แล้ว เออ ทีนี้ขอคุยกับน้องแป๊บ เห็นแอปแรกไหม เห็นใช่ไหม มันจะได้ศูนย์เมื่อข้างในมีค่าทำไมกันพอดี เท่ากันแสดงว่า f x เท่ากับ x พอถ้า f x เท่ากับ x มันจะลบกันเป็นศูนย์ขอคุยกับน้องแป๊บ f x จะเท่ากับ x เมื่อไหร่เราเคยเรียน f มาแล้ว x เป็นบวกต้อง ต้อง รู้เป็นบวกคือต้องทำไมอ่ะเงื่อนไข x จะต้องทำไมอ่ะมันต้องทำไมกว่าศูนย์มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์แสดงว่าเขาต้องการบอกน้องว่า x ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์จบเนี่ยเขาต้องการพูดแค่นี้เขาเขิน เนี่ยเขาอยากบอกมึงเงี้ยอยากให้รู้ไว้ x ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์นี่เลยโอ้โห ทีนี้ถามเล่นๆข้างในนี้ก็จะเป็นศูนย์เหมือนกันเมื่อสองก้อนนี้ลบกันแล้วเป็นไงเป็นศูนย์ก็ต้องมีค่าทำไมกัน เท่ากันเอาใครเท่ากับใครสามลบอะไร สามลบ x ต้องเท่ากับ f x ลบสามน้องทันไหมเนี่ย ฮัลโหล เข้าใจ เองเข้าใจว่าตัวนี้เท่ากับตัวนี้ไหมเนี่ย เพราะมาจากสองอันนี้ลบกันเหมือนเมื่อกี้ แล้วกูถามมึงหน่อยเนี่ย x ลบสาม ถอดมาเป็นสามลบ x
x เป็นลบ
ข้างในต้องเป็นลบใช่ไหมเพราะมันกลับเครื่องอะไร แสดงว่าถ้าเป็นกรณีเมื่อกี้อันนี้เป็นอะไร บวกแต่อันนี้ข้างในเป็นอะไรเป็นลบแสดงว่า x ลบสามเป็นลบคำว่าเป็นลบคือทำไมกว่าศูนย์ น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ก็แสดงว่า x ลบสามจะต้องน้อยกว่าเท่ากับศูนย์แปลว่า x ต้องน้อยกว่าเท่ากับใครสามจริงไหม ในขณะที่ก้อนหนึ่งมากกว่าศูนย์ที่ก้อนหนึ่งน้อยกว่าสามแสดงว่าขอบเขต x อยู่ในช่วงอะไรนั่นเอง ศูนย์ถึงสามเชี่ยจบ นี่คือสิ่งที่โจทย์อยากจะพูดกับเรา เพราะฉะนั้นขอบเขตของช่วง x คืออยู่ในช่วงศูนย์ถึง สามและเอาช่วงนี้ไปทำไมเส้น ไปกำหนดเส้นเราจะได้ขอบเขตปลายเส้นสองอัน แล้วนั่นแหละคือจุดปลายของพาราโบลา เชี่ยมันเจ๋งอะชอบอะคนลุกอะ เออต้องอย่างนี้หน่อยถึงเรียกข้อสอบแพท เออให้มันรู้สึกว่าเออมีกลิ่นเลือดแบบ กลิ่นคาวเลือดหน่อย เยี่ยวพ่อไงสัตว์ โอ้โห เมื่อเช้ายิ่งแบบนี่มันแฉะแฉะเยี่ยวตอนเช้าเยี่ยวฝันว่าเยี่ยว ไม่ใช่ไม่ใช่ เลยช่วงเวลานั้นมาแล้ว คือช่วงวัยรุ่นมันจะมีฝันเปียกเพราะเป็นช่วงฮอร์โมนเออพอยุ่งมากไม่ค่อยมีเรื่องพวกนี้เท่าไหร่แล้วนะครับ จริงจริงจริงอ่ะมาดูเนี่ย มูหมันหมันพ่อไงสัตว์ เล่นตูดมึงได้ไอ้เหี้ย เอาดูอีห่านี่ก็เล่นจัง สอง เอ็กซ์ บวก สาม วาย ลบหกเท่ากับศูนย์กำหนดขอบเขต x ในช่วง ศูนย์ถึงสามเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ศูนย์มันคือตรงไหนพอดีนี่วะถ้า x เป็นศูนย์ แกน y สามอยู่คนละหนึ่งใช่ไหม เดี๋ยวนะน้องลองนึกภาพนะสมมุติอันนี้เป็นแกน x แกน y นะน้องตามทันใช่ไหม ศูนย์อยู่นี่ สามอยู่นี่ แสดงว่าถ้าเราอยากรู้ว่าศูนย์เนี่ย y เท่าไหร่ ก็เอาศูนย์ไปทำไมในสมการนี้ แทนไหนแทนศูนย์ลงไปที่ y เท่าไหร่ y เท่ากับสองแสดงว่ามันสูงขึ้นมาสองใช่ไหม น้องทันไหมเนี่ย แสดงว่าเนี่ยเป็นจุดหนึ่งของเส้นนี้ และอีกอันหนึ่งคือแทน x เป็นเลขสามอ่ะ y เท่ากับศูนย์พอดีเอ้าแสดงว่ามันอยู่นี่นี่หว่า จริงไหม แสดงว่าสองอันเนี้ยเป็นจุดปลายของเส้นในขอบเขตที่โจทย์กำหนดมาให้ใช่ไหม ถูกไหม เขาบอกพาราโบลามีแกนสมมาตรทับกับแกนอะไร แกน y ก็คือตรงนี้พอดีใช่ไหม แล้วก็ผ่านสองจุดนี้ ผมเห็นภาพพาราโบลาแล้วครับ อะไรนะอย่างนี้โอ้เดี๋ยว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 โอ้ยแล้วมันจะผ่านจุดนี้ยังไงเนี่ย แล้วเองรู้ไหมว่าจุดนู้นเป็นจุดอะไรของพาราโบลา จุดยอดไอ้เหี้ยแม่งรู้พิกัด เอส เค พอดีเลยอะ เป็น V ครับเอาวาดครับ แม่งเป็นอะไรที่โคตรแบบซ่าสัตใจ มันต้องอย่างนี้สิกูชอบมันจันไร เออ พี่ชอบตรงที่จุดข้างบนเป็นจุดยอดพอดีอ่ะ คือมันอยู่บนแกน y และแกน y ก็เป็นแกนสมมาตรพอดีข้อนี้มันเลยบังเอิญแบบ โคตรเจ๋งอ่ะ แต่พาราโบลาเนี่ยมันต้องมีตัวหนึ่ง โคก ขอพี่โคดพ่อมายัดตูดเล่นนะเนี่ยตัวอะไรในพาราโบลา สี่อะไรนะสี่ c จำได้ไหมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตอนเนี้ยที่เรารู้แน่ๆคือรู้จุดยอด แต่ยังไม่รู้ c ใช่ไหม ยังไม่รู้ c นะ ขอคุยกับน้องแป๊บ สมการนี้เป็นพาราโบลาหงายหรือคว่ำ คว่ำสมการจะเป็น x ลบ h กำลังสอง เท่ากับสี่อะไร สี่ c y ลบ k h k คือ ศูนย์ สองก็เป็น x กำลังอะไร สองเท่ากับ สี่ c แล้วก็ y ลบสอง ตอนที่พี่สอนพาราโบลาน้องอ่ะพี่สอนน้องกับมือพี่จำได้ว่ามันมีวิธีหา c โดยการเอาจุดไปแทน ในรูปนี้มีจุดไหนอีกที่รู้ มีจุดหนึ่งมีจุดหนึ่งมองรูปดีๆไม่มีโฟกัสข้อนี้ไม่มีคำว่าโฟกัสไม่มีโฟกัส สามศูนย์ตรงนี้ ให้เองเอาสามศูนย์เนี่ยไปทำไมในสมการนี้ แทนโดยแทน x เป็น สามแล้วก็แทน y เป็นศูนย์ทันไหม เพราะฉะนั้นน้องจะได้ว่าศูนย์ลบสองได้ลบสองลบสองไปหารเราจะได้ สี่ c มาเป็นลบอะไรทันที ลบเก้าส่วนสองรู้ว่าทำไมเป็นลบ พาราโบลาอะไร ความมันสอดคล้องกับรูปพอดี ทำไงต่อพอได้ สี่ c เอาสี่ไปแทน หารจะได้ c ใช่ไหมเออเมื่อก่อนพี่ก็ทำอย่างนั้นพอพี่อ่านโจทย์พี่รู้เลยเขาถามอะไร ลาตัสมีใครจำลาตัสได้ป่ะพาราโบลายาวเท่าไหร่ สี่ c นี่ไงแต่เวลาตอบลาตัสระยะต้องเป็นอะไร เพราะฉะนั้นลาตัสตอบเท่าไหร่ เก้าส่วนสองจบนี่คือคำตอบใช่ ลาตัส <laughs> ไอ้กูชอบคำนี้ว่ะ ผมว่ามันง่ายกว่าข้อสอบตีโกในข้อ A กำลังสี่อ่ะ โอ้มันยากมันทุกข้อแล้วไม่ต้องกลัวเท้าแล้ว มันมาเทียบกันตอนนี้ เอ้าลุยต่อสิบเจ็ดแฟนพันธุ์แท้แคลคูลัสต้องชอบ ข้อนี้ เอามา ไหนใครบอกได้มั่งว่าบรรทัดไหนของโจทย์ที่มีคำที่เกี่ยวข้องกับแคลคูลัส ฟังก์ชันเหี้ยอะไรล่ะ ต่อเนื่องขีดคำว่าต่อเนื่องนี่เลย ถ้าใครเรียนต่อเนื่องน่าจะจำได้แคลคูลัสเรียนยัง อ่าเรียนแล้วอ่าคนที่เรียนม .6 นี่เรียนแล้วเขาจะรู้เลย เนี่ยถ้าใครไม่ได้เรียนม .6 แคลคูลัสนะจบเลยแล้วพี่เคยสอนต่อเนื่องด้วย ต่อเนื่องแปลว่ากี่อย่างเท่ากัน สามอย่างสองนี่กูไม่เคยสอนแค่กูสอนสาม มีอะไรบ้างนะลิมิตเข้าใกล้ A ทางลบ ลิมิตเข้าใกล้ A บวกและ F อะไร F A สามอย่างต้องเท่ากันเอาเขียนหน่อยถ้าใครลืม ออกทุกปีครับต่อเนื่องคุณน้อง เห็นนะ ทิ้งไม่ได้นะ calculus นี่ทิ้งนี่แบบ เสียดายเลยอ่ะมันมาโผล่ข้อสิบเจ็ด อ้าวลุย เขาให้เงื่อนไขมากี่เงื่อนไข เอฟ เอ็กซ์ สาม หลายคนบอกพี่อุ๋ยถามตรงๆเลยเงื่อนไขแม่งเหี้ยมากเลยอ่ะ มันบอกน้อยกว่าเท่ากับ A แล้วช่วงที่สองอ่ะมันก็เขียนว่า x มากกว่า a แล้วก็น้อยกว่าเท่ากับ b ช่วงที่สามก็ สอง บี เอ็กซ์ ลบ a แล้ว x ก็มากกว่า b แล้วจะทำยังไงอ่ะเอาฟัง ข้อนี้มันมีกี่รอยต่อพี่เคยพูดเรื่องรอยต่อหลายทีแล้ว รอยต่อที่หนึ่ง รอยต่อที่สอง อ่ะมองใครก่อน A ก่อนอ่ะมองรอยต่อ A ตามองนะจะสอนเทคนิคขี้โกงให้เวลาสอบพี่ทำงี้เลย น้อยกว่า A หรือเท่ากับ A เท่ากับก็คือ เอฟ เอ ใช่ไหม ถ้าน้อยกว่า A ก็คือ A ลบ ไม่ว่าจะ A ลบหรือ เอฟ เอ ใช้สมการอันอะไรกัน โดยการแทน x เป็นใคร x เป็น A จริงไหม แสดงว่า limit A ลบกับ เอฟ เอ แทนตรงนี้เป็น A มันก็จะเป็น A อะไร A บวก B ลบสี่ไม่ต้องเขียนอันนี้แค่พูดให้ฟัง ต่อมาอันนี้ทำไมกว่า A อืมมากกว่า A เขาเรียก A บวก แสดงว่า A บวกใช่อันนี้ แต่แทน x เป็นใครเหมือนเดิม ก็จะเป็น A กำลังสองบวก บี เอ บวก A แล้วจับสองอันนี้ทำไมกันเท่ากันเพราะมันต่อเนื่อง เข้าใจไหม อ่ะถ้าเข้าใจบอกพี่ดิสรุปที่รอยต่อ A เอา A ไปทำไมตรงนี้ เอา A ไปทำไมตรงนี้ แล้วจับมาเท่าตอนสอบพี่ทำงี้เลย คือพี่ไม่ต้องเขียนลิมิตที่อะไรเทียบกันเสียเวลา เพราะเรารู้ว่าต้องจบในการจับมาเท่ากันใช่ไหม อ่ะพร้อม หนึ่งสองสามตรงตำแหน่ง A นะพี่แทน A แล้วนะพร้อมไหม แทน A กี่ที่ สองที่ข้างบนกับข้างล่างอันนี้อย่าแทนนะอันนี้มัน B นะไม่เกี่ยวนะเข้าใจไหมเอาเตรียมตัว ลุยแทน A ไปได้ A บวก B ลบสี่ทันไหม อีกสมการหนึ่งแทน A ไปได้ A กำลังสองบวก B A หรือจะ A B ก็แล้วแต่น้องบวกอะไรบวก A เข้าใจเปล่า อ่ะเขียน งั้นเวลาใครที่เจอโจทย์สไตล์แบบต่อเนื่องนะเนี่ยจับเงี้ยเท่าเลย เองต้องกล้าเขียนสมการนะเว้ยเองอย่าไปกลัวนะเว้ยพี่เขียนให้เองดูวันนี้เพื่อให้เองกล้าที่จะเดินทางเดินที่เองจะต้องเดินเนี่ยคือทางเดินที่พี่เคยเดินมาพอพี่สอบชุดนี้มาด้วยเทคนิคอย่างนี้เองก็ต้องกล้าที่จะเดิน อืม ใครตัดกันก่อน A ไปแล้วหนึ่งตัว แต่ที่เหลือบอกตรงๆเลยนะนรก เพราะอะไร มันไม่เกี่ยวอะไรกันแล้วเข้าใจปะเออไม่เป็นไรทิ้งไว้ ทิ้งไว้กลางทางมัน นะ ต่อมา ถัดจากที่ A ไปที่ไหน ที่ B เอาเฮ้ยเตรียมตัวดูที่ B นะเว้ยเฮ้ยตั้งใจนะเว้ยเฮ้ย ที่ B จะมีกี่กี่เงื่อนไข สองคือน้อยกว่า B แล้วก็มากกว่า B รู้ใช่ไหมทำแบบเดิมเอาใครแทน เอา B แทนก็จะเป็น B กำลังสองบวก บี บี เฮียอะไรล่ะมึงจะ บี บี ทำเฮียอะไรล่ะ มึง สอง บี เฮียอะไร บี บี ได้ สอง บี โอ ตายแล้ว บี บี ได้ สอง บี ตายแล้ว B กำลังสองแล้วบวก A โอ้ บี บี ได้ B สอง B เนี่ยกูทำยังไงเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ใช่กล้วยหอม B หนึ่ง B สองอีห่า จับกล้วยยัดตูดเลยสัตว์ อีกอันหนึ่ง เอา B ไปแทนได้ สอง บี บี ไม่จบไอสัตว์ มึงเป็นเหี้ยอะไรกับ บี บี B กำลังสองลบ A เข้าใจไหม โอเค เอา ตกลงแทน B เข้าไปเมื่อกี้ได้อะไรนะ B กำลังสอง บวก B กำลังสองถ้างงกูจะเขียน บี บี ก็ได้กูไม่ว่าหรอกบวก A อีกอันหนึ่งเอา B ไปแทนข้างล่างก็เป็น สอง B กำลังสอง ลบ A เออ นี่ต้องอย่างนี้ เอาเขียนก่อนเดี๋ยวค่อยตัดใจเย็นๆใจเย็นตั้งแต่ บี บี มึงได้ สอง บี นี่กูไม่รู้จะว่าไง กูไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่ กูในอารมณ์นั้น บี บี แล้วมึงได้ สอง บี นี่ มันเหมือนเจ้ากรรมนายเวรแม่งบังอ่ะ แต่มึงจะไม่มีทางเจริญกว่านี้หรอก กรรมที่มึงเคยทำกูไว้กูมาเอาคืนในตรง สอง บี บี นี่เฮีย โอ้ เออ เฮ้ย อ่ะ B กำลังสองเจ้าใช่ไหม เพราะว่ามันได้เท่ากันเลยนะเพราะนี่มันได้ สอง B กำลังสองอ่ะ เนี่ยเจ้านี้เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยโอ้โห ลบ A A ย้ายมาเป็นสอง A ทางเนี้ย ศูนย์ A ได้ เอาศูนย์ไปทำไม โอ้โห B ลบสี่ A เป็นศูนย์ตุ้มตุ้ม ได้ย้ายมาได้ B เป็นสี่ นี่แหละที่ได้ เอ บี จริงๆมันแค่แทนลงไปแล้วจับเท่ากันธรรมดาเลยนะ งั้นตอนนี้พี่ขออนุญาตเอา A กับ B ไปแทนตรงนี้ได้ไหม ได้ขออนุญาตนะ B เป็นใคร สี่ สี่ลบสี่จะเอาไหม งั้นเงื่อนไขแรกมีแค่ x แล้วจากคำว่า x น้อยกว่า a a เป็นใคร ศูนย์ สมการที่สอง x กำลังสองบวก bx b ก็เป็น สี่ a เป็นศูนย์ตัวนี้ก็ต้องเป็น ศูนย์ตัวนี้เป็น สี่เองเข้าใจไหมเนี่ย เสร็จแล้วตรงนี้ก็เป็นสี่ สี่ สอง แปด a เป็นศูนย์ตัวนี้ก็มากกว่าสี่แสดงว่าจริงๆแล้วสมการสวยไหม สวยมากเนี่ยสวย แต่มันปิดบังความสวยอยู่ในรูป a b เออ
เกต
นั่นแหละแบบใส่ผ้าแบบปิดไว้เลย มี
แบบแถวซากุอะนะ
อ่าซาทำไมต้องซาอัว
ก็ผู้หญิง
อ๋อ ปิดไว้ใช่ไหมเออ จีวรเหี้ยล่ะ ไอ้นี่ไม่จบ อ่ะเรียบร้อย ไม่มีเสื้อใส่แล้ว อ้าว ถือบาตรดีใจเลย เช้าเช้ามีข้าวกินแล้ว โอ้โห ถอดหมวกถอดหมวกแล้วก็ถืออย่างนี้แทนถือไปมาอย่างนี้เดินโอ้โห ให้อภัยพวกเขาเธอเขายังเด็กนะ บางทีเขาก็คุยเล่นๆกันนะนะ เอ้ากูละกลัวเจ้ากรรมนายเวรมึงแทนจริงๆ ไปดูกอไก่เขาบอกว่าอะไรพูด F O F วงเล็บ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าพูด A ลบ B แทนไปเลยอุตส่าห์คิด A คิด B ให้แล้ว ลบสี่ศูนย์ลบสี่เดี๋ยวลบสี่เท่ากับ เท่ากับลบสี่ให้เราพิสูจน์ว่า มันเท่ากันไหมเอา F O F ก็คือ F วงเล็บ F คิดจากข้างในก่อนนะข้างใน F ลบสี่เอาลบสี่ไป ไปแทนเงื่อนไขไหน F ลบสี่ใช่ไหน อันบนพอลบสี่น้อยกว่าศูนย์อ้าวถ้าลบสี่ก็ตอบอะไรเลยดิลบสี่งั้นลบสี่ลบสี่จริงไหมอ่า แล้วลบสี่ใส่ได้ใครอีก อ่าเหมือนเมื่อกี้เลย F ลบสี่ก็ได้ ลบสี่อ่าเท่าไม่เท่าเท่าเป็นเหี้ยอะไรถูก ดีใจดีใจ ดีใจไม่ได้เป็นเหี้ยอะไรดีใจ ทำมาตั้งนานน่ะมันก็ดีใจดี เออเป็นเหี้ยอะไรโอ้โหไม่ได้เป็น โอ้เมื่อวานเหี้ยเต็มเลย วัดที่ไป
ไปไหนอ่ะ
วัดป่าพุทธโตของหลวงปู่มั่นที่ปทุมธานี เออพี่ก็ไม่รู้จัก คือพอไปอ่านหนังสือของนะครับเออหลวงปู่เจี๊ยะซึ่งหลวงปู่เจี๊ยะเนี่ยเป็นเป็นลูกศิษย์ของนะครับเอ่อหลวงปู่มั่นนะครับสายตรงเลยนะครับก็เขาบอกเนี่ยอยู่ที่เนี่ยเลยไปโอ้โหเหี้ยเต็มเลย
อะไร
คือเป็นวัดป่าคือป่าจริงๆอ่ะแล้วก็มีแบบ
ตัวเงินตัวทอง
อะไรนะตัวเงินตัวทอง ตัวกับจระเข้ เออกูลงไปอยู่กับน้ำกับมันเลยเหี้ยโอ้โหว่ายน้ำเดี๋ยวเจอพี่ชาย โอ้ยสัตว์ A บวก B คือ คือสี่ เท่ากับ F A คือ F ศูนย์บวกกับ F สี่ เอ้าช่วยงาน F สี่ ใช้เงื่อนไขไหน
ตั้งแต่สอง
ต้องสองนะเพราะเท่ากับ แทนในใจที่สี่กำลังสอง สิบหก สี่สี่สิบหกมันได้สามสอง ถูกป่ะถ้านี้สามสองไอ้ยี่นี่ก็ต้องได้เท่าไหร่ สามสองงั้น F ศูนย์ต้องได้ศูนย์ถ้าจะจริงนะ เพราะว่าสามสองกับสามสองมันเท่ากันแล้วจริงไหมงั้น F ศูนย์ต้องได้ศูนย์มาดู F ศูนย์ที่ F ศูนย์ใช่ไหน อันไหนอันบนแล้วได้ศูนย์ไหม ได้เพราะ F ศูนย์ได้ศูนย์แสดงว่าข้อความนี้จริงไหม จริง โหเด็ดดวง คอควาย คอควาย คอควายบอกว่า f diff f สอง เท่ากับ f f diff สองเดี๋ยวก่อนมันเหมือนสลับอะไรกัน สลับไอ้ตำแหน่ง diff กันนะ มัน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 เท่ากันไหม ไม่เท่าหรือไม่รู้ กูว่าไม่รู้ว่ะกูว่าต้องลองดูก่อนว่ะเออต้องลองก่อนว่ะ F สองได้ ใช้ไหน อันกลางที่สองใช่ไหมแทนสองนะสองกำลังสองได้สี่ สองสี่แปดบวกกับ สี่ได้สิบสอง เอาสิบสองไปใส่ใน f อะไร f diff เออจะถามว่าต้อง diff สมการไหน f f diff สิบสองอะ มองยังไง อันล่างสุดเพราะอะไร นี่ไงสิบสองมันมากกว่าสี่เอาสมการนี้มา diff diff เสร็จแล้วก็แทนสิบสอง แต่พอ diff เสร็จอะมันได้ใครไปแล้วอะได้แปดไม่ต้องแทนอะไรมันก็ได้แปดจริงไหม แสดงว่า f diff สิบสองยังไงยังไงก็ได้เท่าไหร่แปดหนูรู้เรื่องไหมเนี่ย หนูรู้เรื่องไหมว่าทำไมพี่เอาสมการข้างล่างมา diff เพราะว่า เราต้องเอาสิบสองไปแทนซึ่งสิบสองมันเงื่อนไขมันมากกว่าสี่อยู่แล้ว แต่ถ้าพี่ต้องการ f diff สองอะพี่ต้องเอาไหนมา diff ก่อน
อันที่สอง
ต้องอันที่สองเพราะว่าสองมันยังไม่เกินสี่ใช่ไหม สมการนี้มา diff เองช่วยงานพี่หน่อยดิอันนี้ diff ได้อะไร สอง x บวกสี่คนเรียน diff แล้วน่าจะรู้เรื่องนะไม่ยาก เสร็จแล้วแทนอะไรเข้าไปตรงนี้สอง แทนสองเข้าไปมันจะเป็นสอง สอง สี่ สี่บวกสี่เป็นแปดแต่ยังไม่จบแปดกับแปดยังเท่ากันไม่ได้นะเพราะว่ามันมี f ข้างนอกอีกชั้นหนึ่ง แปดเอาไปใส่ใน f เงื่อนไขอันไหน อันล่างต้องเป็นแปดคูณใครแปดต้องใช้อันนี้นะเพราะอันนี้มัน diff อยู่ ต้องใช้ f แปดธรรมดา เข้าใจไหมเนี่ย ซึ่ง f แปดธรรมดาก็คือ แปด x แล้วแทน x ด้วยแปดมึงก็เลยเป็นแปดคูณกับแปด แปดคูณแปดได้หกสิบสี่ซึ่งไม่เท่าใครแม่งไปมองว่าแปดอันนี้ก็แปดนี้เท่านี้จบเลยนะเว้ย สรุปคือกอขอถูกคอควายผิด โอเค แจ๋วเลยน้อง ถ้าพี่พูดคำหนึ่งจะเชื่อไหม หลังจากข้อสิบแปดไปง่ายมากเลยทุกข้อเลย
จริงเหรอ จริงเหรอ
จริง ยิ่งเติมคำยิ่งง่าย รอบนี้เป็นรอบที่แปลกคือแม่งช้อยยาก แต่เติมคำแม่งง่าย เพราะฉะนั้นที่พี่พูดอย่างเงี้ยไม่ได้บอกให้มีกำลังใจนะแต่จะบอกว่าอย่าเพิ่งตัดสินอะไรจากโจทย์ที่น้องเห็น บางทีนะที่เราทำไปอยู่มันอาจจะยาก เดี๋ยวพอเลยยากไปอ่ะอาจจะเจอยากกว่าก็ได้ เอาไอ้เหี้ย